ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับครับผมช่างตนครับ S T Service นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอาการของฟีโน่นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาตรวจซ่อมวิธีการ ตรวจเช็คว่าระบบไฟ ระบบสตาร์ทมือของฟีโน่ เป็นอย่างไรนะครับ ครับสำหรับคันนี้ก็มีอาการ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟโชว์หน้าจอ แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดไม่มีเสียงอะไรครับ เสียงรีเลย์ก็ไม่ดังเงียบกริบเลยนะครับ ก็ลองมาไล่ดูนะครับ ตรวจเช็ค อาการเสียตัวนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มา ดูพร้อมๆกันเลยครับ ครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็แบตเตอรี่ไฟดีนะครับ มีไฟโชว์หน้าจอนะครับ แต่พอเรากดสตาร์ท ไม่ติดนะครับ ไม่มีเสียงอะไรครับ เงียบหมดเลยนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลย ก็จะมีอุปกรณ์ร่วมอยู่หลายจุดนะครับ วิธีการตรวจเช็คก็คือ ก่อนอื่นนะครับ ต้องแน่ใจว่าแบตเตอรี่มีไฟแรงพอที่จะ ทำการสตาร์ทนะครับ ก็คือตรวจเช็คได้ ตอนเรากด กดแตรนะครับ ถ้า แตรเสียงดังดี เปิดไฟเลี้ยวติดดีก็แค่นี้ก็สามารถที่จะสตาร์ทได้นะครับ อันนี้จุดที่หนึ่งนะครับ และจุดที่สองนะครับที่เราจะต้องตรวจนะครับก็คือ อตัวสต็อปเบรกครับ อันนี้ผมได้ทำการถอดออกมานะครับ ก็เพื่อจะได้อธิบายให้เพื่อนๆฟังได้ง่ายนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา มากมายนะครับ ก็คือสต็อปเบรกถ้าสต็อปเบรกตัวนี้เสียก็ไม่สามารถสตาร์ทติดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นสวิตช์ ไฟอีกตัวหนึ่งที่ทำการตัดต่อ ในการ สตาร์ทนะครับก็เป็น สวิตช์ safety ก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นรถออโต้หรือรถสายพานนะครับ ถ้าไม่มีสวิตช์ตัวนี้ไม่ได้กำเบรกเอาไว้นะครับ สตาร์ทติดรถอาจจะพุ่งก็ได้ก็เลยเป็น คล้ายๆสวิตช์ safety นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ วิธีการตรวจนะครับ รู้ว่าเสียไม่เสียถ้าเรา จะตัดลักษณะนี้ก็ได้ครับ ถ้าถ้าจะตัดนะครับ ก็คือตัดลักษณะนี้ อันนี้คือตรวจเช็ค สวิตช์ สต็อปเบรกนะครับ เป็นสวิตช์ สต็อปเบรก ถ้าเราจะตัดอย่างนี้ก็คือเราต้องมัดอย่างนี้เลยครับ มัดใส่กันเลย อันนี้คือลักษณะการ ต่อไฟให้ครบวงจร แล้วก็กดสตาร์ทนะครับ ถ้ามันติดนะครับ ก็แปลว่าสต็อปเบรกเสียนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ติด ก็ต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับ มันมีหลายส่วนนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ไม่ตัดตรงนี้เราต้องมาถอดตรงขั้วครับ ที่เรารื้อออกมาอย่างนี้ครับ ถ้าเราลื้อออกมาแล้วมันจะไล่สายลงมาครับ ไล่สายลงมา แล้วก็ถอดปลั๊กได้ครับถอดถอดแจ็คตัวนี้นะครับ แล้วก็ ใช้สายไฟนะครับ แหย่คว่ำเข้าไปที่ตัวของมันนะครับ สายไฟก็ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะการไม่ไม่ตัดสายนะครับ ถ้าเพื่อนไม่ตัดสายก็ถอด แจ็คตัวนี้ออกแล้วก็สายไฟเนี่ยครับต่อคร่อมไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการต่อตรงครับต่อต่อตรงสวิตช์ stop brake นะครับสวิตช์ safety อันนี้คือจุดหนึ่งนะครับของ แล้วถ้าทำแล้วยังไม่ติดยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เพื่อนๆก็ลองมาดูตรง สวิตช์ของ ตัวกดสตาร์ทนะครับ อันนี้คือสวิตช์กดสตาร์ท ถ้าจะตัดก็ตัด เหมือนกันครับเหมือนกับ stop ตัวนี้ถ้าจะตัดถ้าไม่ตัดเพื่อนๆก็ต้องไล่ลงมาที่ ที่ตัวแจ็คนะครับแจ็คที่เสียบอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสายเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้คือเป็นแจ็คของ สายกดนะครับสายสวิตช์กด บางทีตัวสวิตช์กดนี้มันด้านมันเสียนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะตัดต่อไฟไปที่ไดสตาร์ทได้นะครับไปที่รีเลย์ได้ เราก็มาลัดวงจรตรงนี้เลยครับ ตรงที่แจ็คที่ คอตรงนี้นะครับอันนี้เป็นฟีโน่นะครับไม่ว่ารุ่นไหนครับก็จะคล้ายๆกัน จะแตกต่างกันที่อยู่นิดหน่อยแต่ว่าโครงสร้างหลักการทำงานนี้เหมือนกันนะครับ เพื่อนก็ใช้สายไฟหรืออะไรก็ได้ครับยัดเข้าไปเป็นแผ่น สายไฟหรือว่าเป็นพวก ตัวนำกระแสนะครับ ต่อเข้าไปเลยครับ ให้มันถึงกันนะครับระหว่าง แจ็คสองตัวนี้ให้มันถึงกันอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นสวิตช์กดนะครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับถ้าเราจิ้มแล้วรถติดก็แสดงว่าตัวสวิตช์ กดนี้เสีย ก็ทำการถอดสวิตช์อันนี้ซื้อเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ติดล่ะครับถ้ายังไม่ติดก็ต้องไปอีกครับ อันนี้คือลักษณะการต่อตรงระหว่าง แจ็คที่เสียบนะครับคือบางส่วนมากมันจะเสียอยู่ที่ตัวกดนะครับหน้าสัมผัส ไอตัว stop brake เหมือนกัน ตัว stop brake นี้ก็จะมักจะเสียอยู่ตรง ตัวนี้นะครับตัว stop brake ก็คือเราก็มาลัดวงจรดูว่าถ้าตัวนี้เสียมันก็จะทำงานปกติแต่ถ้าทำแล้วยังไม่ติดเราก็มาดูที่สวิตช์กด พอทำแล้วมาลัดวงจรดูแล้วถ้ามันไม่ติดเราก็ไปอีกที่นะครับ ก็คือมันก็จะเกี่ยวพันไปถึง ทั้งตัวรีเลย์ด้วยนะครับแต่ถ้ารีเลย์เราตรวจแล้วยังดีอยู่ ก็ไม่เป็นไร จุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องดูนะครับก็คือจุดนี้ก็คือเป็นจุดปัญหาของรถคันนี้นะครับที่ทำให้ สตาร์ทไม่ติด ไม่มีเสียงอะไรเลยมีแต่ไฟโชว์หน้าจอเท่านั้นเอง ก็คือกดสตาร์ทแล้วก็เงียบกริบไปเลยนะครับ ก็ตัวปัญหาอีกจุดหนึ่งนะครับจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนของไฟท้ายนะครับเพราะว่ารถคันนี้ ก็มีอาการไฟ โชว์แต่หน้าจอนะครับกดสวิตช์ ไม่ติดเสียงเงียบหมดเลยครับเสียงรีเลย์ก็ไม่ดังไม่ไม่ตอบสนองอะไรสักอย่างนะครับ ก็ได้ทำการรื้อตรวจเช็คทั้งสต็อปเบรกก็ไม่เสีย สวิตช์กดก็ไม่เสียแบตเตอรี่ก็ดีแล้วก็ตัวรีเลย์ก็ไม่เสียนะครับก็คือผมได้ตรวจเช็คมา ทุกตัวนะครับก็ดีหมด แต่ที่เจอปัญหานะครับสำหรับคันนี้ มาเจออยู่ที่นี่ครับ อันนี้คือผมรื้อซ่อมแล้วแต่ว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ บางทีเราก็ไปไล่อยู่ที่ ส่วนหน้าที่มันเป็นวงจรส่วนร่วมนะครับ ที่ส่วนร่วมหลักๆไม่มีตัวเสียนะครับดีทุกตัว แต่พอไล่แล้วดี ที่เจอปัญหา ก็คือตัวนี้ครับ หลอดไฟนะครับหลอดไฟท้าย ปกติแล้วหลอดไฟท้าย ถ้ามันไม่แตก ไม่แตกไม่ขาดหรือว่า ถอดออกเฉยๆมันก็ติดอยู่นะครับวงจรยังยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าตัวนี้หลอดไฟมันขาดครับ พอหลอดไฟขาดทีนี้ไส้ของหลอดไฟอ่ะ มันไปชนกัน หลอดขั้วบวกกับขั้วลบไปชนกันอยู่นะครับ มันก็เลย วงจรเลยไม่สั่งงานนะครับเพราะว่าไฟระบบไฟบวกไฟลบยังช็อตกันอยู่ อันนี้ ก็คือปัญหาของคันนี้ที่ว่าสตาร์ท ไม่ติดไม่มีไฟ ไม่มีเสียงอะไรเลยครับเงียบกริบก็คือเกิดจากตัวสวิตช์ตัวนี้แตกเอ้ย <coughs> เกิดจากหลอดไฟท้ายแตกนะครับ แตกแล้วก็ สายไฟขั้วบวกขั้วลบชนกันนะครับ ลักษณะอย่างนี้ก็คือสายขั้วบวกขั้วลบชนกันแล้วทำให้ระบบไม่ครบวงจรนะครับทำให้ระบบลัดวงจรอยู่มันก็เลยไม่ไม่ตอบสนอง ทำให้กล่อง ซี ดี ไอ ไม่สั่งงานนะครับ ถ้า ถอดอย่างนี้ติดนะครับวงจรยังใช้ได้นะครับถ้าถอดออกอย่างนี้วงจรใช้ได้ หรือว่าหลอดไฟขาดไม่มีปัญหานะครับถ้าหลอดไฟขาดก็ไม่มีปัญหาถอดออกก็ไม่มีปัญหาคือวงจรสตาร์ททำงานปกติ แต่ตัวที่มีปัญหาก็คือหลอดไฟขาดหลอดไฟแตกครับหลอดไฟแตก พอแตกแล้วขั้วบวกขั้วลบชนกัน ก็เลยทำให้ระบบมันลัดวงจรก็เลยไม่ไม่สามารถที่จะสตาร์ทสั่งงานอะไรได้เลยนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยลองเปลี่ยนหลอดใหม่ใส่นะครับ เนี่ยครับถ้าใส่หลอดเข้าไปมันก็จะมีไฟโชว์ครับ เวลาเรากำสต็อปเบรกนะครับ เวลาเรา เวลาเราเบรก แล้วก็สรุปว่านะครับว่าหลอดไฟท้ายนะครับ แตกแล้วก็สายขั้วบวกขั้วลบชนกัน ทำให้ระบบ ซี ดี ไอ ไม่สั่งงานอะไรนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ รถไม่ติดนะครับ สำหรับคันนี้ครับ ก็คือวิธีการตรวจเช็คครั้งแรกนะครับ ก็จะทวนให้เพื่อนๆฟังอีกนิดนึง ก็คือรถสตาร์ทไม่ติดเปิดสวิตช์แล้วมีไฟโชว์แต่ว่าสตาร์ทแล้วไม่ติด เพื่อนๆก็ตรวจเช็คไปที่สต็อปเบรก ไปที่สต็อปเบรกแล้วก็ ตัวสวิตช์กดนะครับ วงจรสวิตช์กดนี้นะครับ แล้วก็ พวกแบตเตอรี่ แล้วก็พวกรีเลย์นะครับ ก็ตรวจสอบนะครับ วงจรของสตาร์ทมือก็จะมีประมาณแค่นี้แหละครับ มีแหล่งจ่ายไฟคือแบตเตอรี่ แล้วก็ ตัวรีเลย์นะครับ แล้วก็ฟิวส์ สต็อปเบรก มือซ้ายขวานะครับ แล้วก็สวิตช์กด บางรุ่นบางยี่ห้อบางคันนะครับ ก็จะมีสวิตช์ที่เท้าด้วยนะครับ สวิตช์ขาตั้งข้างนะครับ ก็ตรวจ เช็คดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คล้ายๆกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แต่แตกต่างกันที่ตำแหน่งและอุปกรณ์แค่นั้นเองครับ แต่วงจรก็คล้ายๆกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอปัญหาแปลกๆนะครับ ก็เลยนำมา เสนอนะครับ ให้แนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆก็จะได้ นำไปตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับสำหรับรถเพื่อนๆเองก็ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม